สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ มานั่งขายพระอีกแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าปากซอยนะครับ มาให้พรอยู่นะครับ ครับผม นี่นะครับพระพวกผม วันนี้เอามาวางไว้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าพระ เอาไปทำงานบุญกฐิน300กว่าองค์นะครับ เป็นพระใหม่เลยนะครับเป็นพระใหม่ มาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับผม นี่ครับเรียนพระ นี่นะครับ มาอีกแล้วพบกันอีกแล้ว นานกนะครับ ไหนเล่า การขายพระให้ฟังหน่อยแบบ
นะ
สเต็ปการขายพระ
โอ้ถ่ายภาพ เขาเรียกอะไรนะงานจิตตังแล้วแต่คนเชื่อนะ
อ๋อ นานาจิตตังแต่คนเชื่อเนาะ
เพราะ คนดูเก๊เป็นแท้แท้เป็นเก๊เหมือนกัน
นะคนดู เขากลัวเก๊เนาะ บางคนนะ
ใช่
แต่คนเป็นก็มีกลัวครับคนเป็น
ไอ้แท้จริงๆไม่เอาแกมันส่วนใหญ่มันจะเอาเก๊กัน
<laughs>
เอาเก๊ราคาถูกไว้ก่อนเขาบอก
เก๊ราคาถูก
ไอ้แท้ๆง่ายงามไม่เอา
<laughs> อ๋อไม่เอา
กลัวแพง
กลัวแพง
ถ้าเก๊ราคาถูกก็ พอได้อยู่เขาบอกสวยเข้าตา
<laughs> สวยเข้าตา ไหนเล่าแบบที่ไปที่จันทร์ให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อ
ไปที่จันทร์
ไปขายที่จันทร์พระศิวลีหลวงปู่ทิม
ศิวลี หลวงปู่ทิม
ขาย5,000บอกราคาก็เก๊แล้ว
<laughs> แต่พระนี่เทใช่ไหม
แท้ยิ่งพอยิงไปแสนนึงก็ไม่กล้าซื้ออีกพวกราคาแค่มัน200,000 กว่า
<laughs>
พอยิงแสนหมดไม่เอาไม่กล้าซื้อ
อ๋อ
แต่พระพอเจอพระเก๊ไปซื้อเฉยเลยปิดตาผูกโต๊ะ
<laughs> ติดตาปุโต ยิงไป 3,000 ไม่ต่อเลย
ยิง3,000ไม่ต่อเลย
<laughs> ทุน100
คนร้อย
<laughs> นี่นะครับโอ้โห ที่จันนะครับน้าไปขายที่จัน แต่ไม่เป็นไรครับเขาดูแท้ก็คือ จบข่าว
มันแล้วแต่คนเข้าตาคนเขาชอบนะเราว่าใครไม่ได้
ใช่ ใช่ นี่ก็มีพระสวยๆเยอะเลยนะครับผม ครับ อันนี้ของ นานบนะครับผมนานบ นี่ครับหลวงพ่อเงิน เนื้อดินเนื้อเยอะแยะเลยครับ พระไม้แกะพระศิวลี นี่เหรียญเยอะแยะเลย
โยกมาเนี่ยโครงการ
พระศิวลี พระเยอะแยะ ก็เนี่ยครับตลาด ปากซอยนะครับผม ข้างในก็เป็นหอพักเยอะแยะเลย นี่ก็เป็นป้อมตำรวจ นี่นะครับ ตรงนั้นก็เป็นเทคนิคสมุทรปราการนะครับผม เทคนิคสมุทรปราการ
สองใบเลยนะ
นี่ครับ คุณลุงนะครับ
9 10 3ใบ
ขายลอตเตอรี่ราคา80 บาทนะครับโอ้โหมาอุดหนุนกันได้นะครับ
เก่งนะลุง
แผงนี้80 บาทเท่านั้นนะครับแผงนี้
รามิตรภาพครับ
80บาท ราคามิตรภาพโอ้โหนี่ครับเซียนพระอีกท่านหนึ่งนะครับ
เพื่อนนะครับเพื่อน
นะสมเด็จนี่นะครับ สมเด็จนี้ เลขอะไรได้เนี่ย
ประมาณ50 ล้านครับ
50 ล้าน อ๋อ ถ้ามีคนเอากระบะมาแลกไหม
ก้าวแรกเลยครับ
กระบะโบกปูนนะ
กระบะปูนเอามาขายเศษเหล็กได้ครับ ปืนกลเก่าๆก็ได้นะครับ
ปืนกลเอาไปทำอะไรปืนกล
หรื อลูกเกี้ยงก็ได้ครับหรือน้อยหนาก็ได้
อ๋อเอาไปทำอะไรเนาะ นี่นะครับ เป็นสถานที่ เขา ตั้ง ปางห้ามญาติพระพุทธรูปปางห้ามญาติพระศิวลีเยอะเลยครับ พระพรหมพระนาคปรก และก็ศาลเจ้าพ่อนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ มีที่จอดรถด้วยครับโน่นครับ ก็มีห้องน้ำ นะครับห้องน้ำ รถเยอะ ซอยนั้นเป็นซอยบ้าน ร้านอาหารโพทะเลนะครับ ผมจะเข้าไปค้าขายในนั้นนะครับ โพทะเล
เรือช่วยเก้าใบแล้วครับ
นี่ขายหมดแผงแล้วครับเมื่อเช้ามีเต็มเลยครับตอนนี้ก็หมดแล้ว นี่ครับคุณลุงเนี่ยครับ
เหลือ 36 ใบหมดแล้ว
ยอด หมดแล้วขายถูกครับหมดไวนะครับโอ้โหสุดยอด
วันเดียว <laughs> วันเดียว
วันเดียวหมดเกลี้ยงหมดแผงเลยนะครับวันเดียวราคา80 บาทหมดเลยครับ โอ้นะครับ หมดแผงแล้ว
บ้านเรามีขายคนเดียวมันนั้นไม่มีใครขาย
นี่ครับเลขเยอะแยะเลยครับ เจ้าของพระ มาดูพระต่อนะครับ นี่นะครับ สมุทรปราการก็ดังหลวงพ่อลีนะครับ เนี่ยผมหลวงพ่อลี โอเคครับผม สวัสดีครับ